ถ้าจะจีบพี่บุญเราแค่แค่โชว์ความเป็นตัวเองให้เขาเห็นนะ ไม่ต้องไปประดิษฐ์อะไรมาก
คือเข้ามาหาเราเข้ามาตรงๆเลยเป็นอะไรที่คุณอยากเป็นเป็นไปเลย
เป็นตั้งแต่แรก
อ่าถ้าเรารับได้ก็คือรับได้อยู่แล้ว
บุญต้องทำยังไงถึงจะจีบเอ่อเขาได้
ไม่ทักไลน์ไปหาเขาบ่อยๆเพราะเขาไม่ตอบไลน์เอาอาหารมาล่อเท่านั้นแหละ
อ่า
เป็นคนชอบกิน
เป็นไปได้
แบบไม่ไม่ชอบไม่ชอบให้ตื้ออะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาอยากทำอะไรอยากไปไหนปล่อยเขาอะไรอย่าไปแบบ
อ่าอ่า
อย่าไปจู้จี้อะไรเขา
ถ้าจีบซานต้าเหรอ ต้องแบบเป็นคนแบบจริงใจเข้าไปคุยกับเขาตรงๆอะไรอย่างนี้
อ่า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 
อาจจะพาเขาไปกินปลาแซลมอน
แต่จะได้จะได้
ได้เลยเหรอ
ผมชอบแซลมอนไง
ผมว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถเยอะๆครับ
อืม
เออแล้วก็อืม
อ๋อเขาชอบเขาชอบคุยเรื่องรถ
เขาชอบเรื่องรถใช่เขาชอบเรื่องรถ
คุยเรื่องรถ
อ่ะเขาชอบดนตรี
อ่าอ่า
อ่ะพาไปเล่นดนตรีอาจจะอาจจะใช้ได้
ผมไม่จีบใครอยู่แล้ว เราไม่จีบใครแต่แค่เราเอาตัวไปอยู่ในที่ที่เขาจะจีบเราได้ก็พอ
ผมเป็นคนที่ชอบจีบ ถ้าเออมีคนมาชอบเราอะแล้วแบบเขาเขาลุกมาหาเราอะไรเงี้ย เราจะแบบ เราเราเราจะไม่ชอบอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าเราจะไม่ได้พยายามเพื่อรักครั้งนี้อะไรเงี้ยใช่
ไม่ชอบ
แต่ว่าถ้าถ้าเราแบบจีบเขาเนี่ยรู้สึกว่าเออเราชอบเขาจริงๆ
เออ
ก็ถ้าสมมติ พี เอส ก็ผมรู้สึกว่าเขาก็จะต้องให้เวลาส่วนตัวเขาเยอะ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
ให้ให้ให้เวลาเขาแบบว่าทุกอย่างเวลาแบบมีมีเขาเรียกมีเรื่องแบบมีอะไรสักอย่างแบบว่าก็ให้เขาพูดให้แบบ
ครับ
เหมือนแบบเป็นที่ระบายให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า